ครับสวัสดีครับนี่เจใช่ไหมครับอันนี้นำเสนอตัวเช็คซ่อมเมนบอร์ดเครื่องซักผ้าฝาหน้านะครับเป็นของ Electrolux นะครับ ดีเพื่อนช่างเราเอามาให้ดูนะครับเดี๋ยวมาดูอาการนิดนึงนะครับ รอดไม่รอดต้องลองซ่อมดูอีกทีนะครับ โอเค เป็นฝาหน้านะครับรุ่นนี้จะเป็นน่าจะเป็นบอร์ด อยู่ด้านหลังนะครับตัวนี้ หน้าตาประมาณนี้นะครับจะมีกล่องตัวนี้แกะมาแล้วนะครับ ก็คือช็อตนั่นเองนะครับ เปิดแฟลชนิดนึง ตำแหน่งตัวนี้ขาดนะครับไม่นะ R57 นะครับ2 วัตต์นี่นะครับ จะเป็นเหลือง เหลืองม่วงดำทองนะครับ ค่าผิดพลาด 5% แล้วก็ ตัว IC switching หรือ buck converter อะไรเงี้ย switching แล้วกัน ส่วนมากช่างมันจะเรียก IC switching นะเป็นเบอร์ LNK 364 GN นะครับตัวนี้ส่วนมากถ้า resistor หรือ R ตัวนี้ไหม้นะครับส่วนมาก IC ไม่น่ารอดนะน่าจะช็อตนะครับ แต่ที่นี้ก็ต้องวัดดูนะครับเป็นช่างก็ตั้งมัลติมิเตอร์คูณ 10 หรือคูณ 1 นะครับแล้วแต่ว่าฐานมันอ่อนไหมถ้าฐาน3 โวลต์อ่อนก็ อาจจะใช้คูณ 10 นะครับ คูณ 1 ต้องฐานใหม่ๆหน่อยนะครับ วัดเยอะก็จะช็อตเยอะ ก็จะหายไปเยอะนะครับ resistor นี่ไม่ต้องวัดอาขาดแน่นอนนะครับ ไดโอดพวกนี้ไม่ค่อยช็อตนะครับ ส่วนมากที่มันจะวัดตรง capacitor ตัวนี้เลยนะฮะ C filter ตัวใหญ่ ขึ้นไหมนะครับอ๋อไม่ขึ้นไหม ไปดูก่อนมันไอ้นี่ติดเคลือบนะครับไม่ใช่อะไร ที่ไม่ขึ้นนี่ไม่ใช่ติดเคลือบโอเค ติดเคลือบเยอะ ลองวัดด้านบนแล้วกัน ขาจะเป็น1 2 3 4มีแล้วมาดูลายปริ้นกัน ติดเคลือบหมดเลยนะโอเควัดขานี้ ขา 1กับขา 5นะครับ ขึ้นนะตอนนี้ขึ้น สลับด้านนะครับ ขึ้น2ครั้งไหมโอเคขึ้น2ครั้งนะครับ ปกติต้องขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งนะครับ จะมี เฟสตัวนี้มันจะมี damper เหมือน damper เหมือนไดโอดนะครับ หรือจะวัดตรง C ตัวนี้ก็ได้นะ C นี้ C filter ตัวนี้นะครับ C 24นะครับ ค่าก็10ไมโคร400โวลต์นะฮะค่านี้ ตัวนี้แต่ตัวนี้มีเคลือบอยู่ โอเคเดี๋ยวยังไง ขอ ถอด IC ออกก่อนนะครับ จะได้เห็นลายปินลายวงจรจะได้วัดง่ายนะฮะ จะใช้ ตัวหัวแรงนะครับ นั่งบักกีไร้ตะกั่วถอด IC นะครับ ออกก่อนแล้วก็วัดดูอีกทีนะครับว่าช็อตยังช็อตอยู่ไหมนะครับ โอเคตั้งขากล้องไว้แล้วกันพอเห็นนะครับ ไม่แน่ใจนะครับ อาจจะมีย้อนแสงนิดๆหน่อยๆนะครับเดี๋ยว ขอไป โดนขากล้อง เป็นเงาเป็นอะไรหน่อยนะครับ เรียกว่าแสงธรรมชาตินะครับ ตัวนี้ก็บักกีหน่อย ระวังพวก R ชิปที่อยู่ใกล้ๆนะฮะ เวลาถอดขา มันจะมี ติดเคลือบอยู่ด้วยนะครับ ต้องกดหัวแรงให้ร้อนหน่อยนะ ต้องระมัดระวังนะไม่ใช่ต้องดูอุปกรณ์ด้านข้างด้วยนะครับ ส่วนมากช่างแมวก็ใช้การบักกีตะกั่วใหม่เข้าไปนะครับ แล้วแต่เทคนิคนะครับ ของแต่ละช่างไม่เหมือนกันแล้วก็ใช้เชลแลม ตัวนี้เขี่ยอีกทีนะฮะ โอเคค่อยดันก็จะออกมา ทำความสะอาดขาให้ดีนะครับ โอเค ก็จะได้ลายวงจรประมาณนี้นะฮะ พอเห็นแล้วกัน คราวนี้ก็วัดขาอีกที นะครับ ทางมิเตอร์ก็คูณ10เหมือนเดิมนั่นแหละ วัดระหว่างขา 5 กับขา1นะฮะ โอเคไม่ขึ้นแล้วฮะถอด IC ออก โอเคไม่ขึ้นก็คือไม่มีอะไรช็อตแล้วนะครับแล้วก็ ตัว resistor ก็ ซ่อมบ่อยก็รู้ค่านะครับ ถ้าใครไม่รู้ก็ดูในคลิปช่างแมวได้นะครับจะมีหลายๆคลิป อุ้ยไหวหน่อยนึงฮะขากล้องมันติดกับนี่ ตัวนี้ก็เหมือนกันตัว resistor ก็ปักกีออก ก็ระวังนะครับบักกีตะกั่วก็ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ตะกั่วนี่เป็น อันตรายนะครับไม่ใช่ว่าดีของดีนะครับ ก็พยายามทำที่โล่งหรือมีพัดลมเป่าดูดอะไรเงี้ยเป็นสารก่อมะเร็งนะครับ ระวังด้วยนะ ช่างอิเล็กทรอนิกส์ก็ ไม่ก็เสี่ยงนะครับไม่มันก็เสี่ยงกันหมดนะครับ ทำอะไรก็ ระมัดระวัง พยายามทำในที่โล่ง อากาศปลอดโปร่งหรือมีพัดลมดูดอากาศออกด้านนอกนะครับก็จะดี เสี่ยงกับ เป็นมะเร็งได้นะครับ ก็ระมัดระวังตรงนี้ด้วย โอเคนะครับ โอเค แล้วก็วัดอุปกรณ์รอบๆข้างด้วยนะครับ พวก ไดโอดพวกอะไรต่างๆนะครับเช็คอุปกรณ์รอบข้างด้วยนะครับมีอะไรช็อตไหมนะครับ ไล่วัดอุปกรณ์ อาชีพอะไรต่างๆไดโอดเนี่ยแถวนี้ด้วยนะฮะ นี่เช็คให้หมดนะฮะ ว่าไม่มีอะไรช็อตแล้วก็ ค่อยดูอะไรเดี๋ยวช่างมาดูอะไรตัวใหม่ก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกัน โอเคครับ นี่ก็ดูอะไรนะฮะก็มี resistor นี่นะ เอาเห็นแล้วกันกดกล้องผิดอีก เนี่ยจะเบลอหรือเปล่านะบางทีต้องคอยกดด้วย เหลืองม่วงดำทองนะครับ แล้วก็ IC ก็บางทีก็เป็นเบอร์แทนนะ TOP เฮ้ย TOP TNY 304เนาะ PN นะฮะ PN ก็ใช้ PN ได้ โอเคเดี๋ยวบักกีใส่อะไรดูนะครับตัวนี้ บางเบอร์ก็เป็นเบอร์เก่าก็จะหายากนะครับ ก็เล็งขาให้ตรงนะฮะแล้วใส่เข้าไป บักกีขาหนึ่งให้พออยู่กันนะฮะ ขาไหนก็ได้นะครับ ค่อยกด แล้วก็ใช้ตะกั่วอีกทีนะครับ บักกี้ทีละขา เป็นงานที่ต้องใจเย็นนะครับ ใจร้อนอาจจะเสียหายได้นะระวัง แล้วก็อุปกรณ์มันจะมีชิปอยู่ด้านข้างๆนะ ที่น่ากลัวคือ อุปกรณ์ไมโครชิปที่อยู่ข้างๆตัว IC นะครับ กับการบักกีบางทีขามันจะ ละลายไปหากันนะฮะตะกั่วระวังด้วย โอเค ก็ใส่เข้าไปนะฮะเดี๋ยวให้มันใส่ไปเลยแล้วกัน แล้วก็ค่อย ใช้หลอดไฟคร่อมเอานะครับ ใส่ resistor เข้าไปนะฮะแล้วก็บักกี ใจเย็นๆเข้าไป กล้องอาจจะชัดบ้างเบลอบ้างขออภัยนะครับ มีสั่นบ้าง ดีใส่ขากล้องที่เตี้ยไว้นะครับ เป๋ๆด้วยร่มเนาะ โอเคบักกีเสร็จแล้วนะครับ ก็ล้างด้วย นิดหน่อยนะล้างขาด้วย ตัวทินเนอร์ 3A นะครับ มันจะเป็น solvent ก็ได้นะครับแล้วแต่ เอาเท่าที่มี ใกล้บ้านใกล้มือ ตัวนี้มันจะมีติดเคลือบอยู่นะครับ ก็ต้องระมัดระวัง อย่างตรงนี้สีตรงนี้ ตัวนี้ถ้าเราอยากบักกี้อยาก วัดง่ายนะครับอยากวัดง่ายก็ต้อง ทำการบักกีนิดนึงนะครับ บักกีตะกั่วเสริมเข้าไปนะ อันนี้เขาจะติดเคลือบอยู่ ในเวลาวัดไฟจะลำบาก ก็คือเขาเคลือบนะครับ เคลือบกันความชื้นนะครับใช่อะไร แล้วก็รุ่นนี้ การต่อสายไฟเข้านะครับ เราก็ดูส่วนมากที่มันจะดูจาก capacitor นะครับตัวนี้ นี่นะสีดำนี่นะ นี่นะสีฟ้านี่นะ ดูจากL จริงน่าจะเข้าซ็อกเก็ตนี้แหละครับ นี่นะซ็อกเก็ตนี้ ไป L แต่ว่าส่วนมากจะดูตรง capa เป็นหลัก นะครับ ก็ต่อตรงนี้ผ่านโหลดหลอดไฟ100 วัตต์นะครับตัวนี้ ต่อผ่านโหลดนะครับกันว่าวงจรมีอะไรช็อตเสียช็อตอยู่อีกไหมนะครับ แต่อันนี้ก็วัดดูก่อน ใส่ IC ไปแล้วนะครับตัวใหม่ ก็วัดดูอีกนิดนึง ตั้งคูณ10พอเห็นนะครับ โอเควัดก็เหมือนเดิมครับขา1ขา1กับขา5นี่ขึ้นโอห์มสูงด้านหนึ่งนะฮะ ต้องขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งนะครับ ขึ้นก็ประมาณ100 โอห์มนะครับ สลับด้านขึ้นก็ขึ้นค่าสูงๆนะครับ โอเคไม่ช็อตแล้วนะครับ ช็อตเราก็ เอาเร็วเอาง่ายก็ ต่อหลอดไฟเป็นโหลดแล้วนะครับ ก็อย่าพลาดนะครับมันจะมี2ซ็อกเก็ตคล้ายๆกันนะตัวนี้ไม่ใช่นะ ตัวบนนี่นะฮะ มันจะมี คล้ายๆกันแต่ใช่ไหมจะต่อตรงคาปาสีฟ้านี่นะฮะ เอานะส่วนมาก เป็นหลักเลยแล้วกัน ยากอีกตรงนี้นะ ใช้บักกี้เลยนะครับเพราะว่า ไหลปีนมันกลับไปกลับมากลัวมันหลุดนะครับไม่ใช่อะไร กลัวสายไฟมันหลุดแล้วไปโดนวงจรอย่างอื่น นี่นะครับ โอเค อย่างนี้เลยนะครับ โอเคเครื่องไหนก็ต่อผ่านโหลดตรงโน้นนะฮะ มีเบรกเกอร์กันดงกันดูดอยู่นะฮะตัวโน้น โอเคอาจจะ ไม่ค่อยตรงอะไรเท่าไหร่นะครับ พอดีกล้องตั้งวางไว้ ก็เอาเท่าที่เห็นแล้วกันครับ เสียบไฟแล้วนะครับ คราวนี้มูหรือจะ ปาบนะ เสียบแล้วหลอดไฟไม่สว่างนะครับ โอเค เดี๋ยววัดดูก่อนนะครับ ตั้ง DC 1000 โวลต์นะฮะมัลติมิเตอร์ ตัวนี้บวกให้ลบไม่ลง ไฟ 300 มาหรือยังนะโอเค 300 มาแล้ว ไฟ AC ก็ 250 โวลต์จุดนี้นะครับ AC มาแล้ว DC ขาออก จ่ายหรือยังเดี๋ยวดูกัน ตั้ง 50 โวลต์แล้วกันเดี๋ยวไล่ดูกัน คู่ไหนไม่รู้นะครับ ปัญหามันติดเคลือบนี่แหละ มันจะจิ้มไม่ค่อยโดนนะฮะส่วนมาก ลบ ผิดด้านอีก ตั้ง 1,000 ก่อนแล้วกันนะครับ ลบอยู่นี่ เดี๋ยวหาบวกกันว่าจ่ายหรือยังนะครับ ลองใส่ไปแล้วไฟไม่จ่ายออกนะครับ แต่ว่า โอ้ IC ร้อนจีเลยนะครับ ตัว IC ตัวนี้น่าจะมีปัญหาอยู่นะเนี่ย มีปัญหาตัวใหม่ก็ หรือว่ามีอะไรช็อตอยู่ เดี๋ยววัดดูกัน มีอะไรโหลดอยู่หรือเปล่า หรือว่าตัว IC มีปัญหาเอง ก็มันช็อตนะ IC ไม่ช็อต โอเค เดี๋ยวหาสาเหตุก่อนนะครับ โอเค สุดท้ายต้องเปลี่ยน IC ตัวใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับ ใส่เป็นเบอร์ตรงเลยแล้วกัน LNK 306 PN นะครับ เป็นเบอร์แทนเบอร์แทนโอเค แล้วก็วัดไฟตรงนี้นะฮะ สลับด้าน ตรงเมนบอร์ดด้านบนเลยนะครับด้านล่างมันติดเคลือบนะวัดยาก จุดนี้นะครับ ใช่ไหมตั้ง DC 50 โวลต์นะครับ ขึ้น 5 ขีดขีดละโวลต์นะครับ โอเค จ่ายแล้วนะครับ IC ต้องไม่ร้อนนะฮะเดี๋ยวถอดปลั๊ก IC ตัวนี้จะไม่ร้อนนะ IC switching ต้องไม่ร้อนด้วย แต่ว่าวงจรทำงานปกตินะครับ โอเคครับระวังด้วย บางทีใส่บางที IC ที่ซื้อมาก็มีปัญหานะครับบางที ไม่แน่ใจการอยู่ที่การผลิตหรือเปล่านะครับ ก็ลองดูนะครับเผื่อใครเจอปัญหา แต่ช่างแมวก็ เจอปัญหาก็บอกทุกๆคลิปนะครับ โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับยังไงช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มีทำคลิปนี้ก็มีลงทั้ง YouTube นะครับ แล้วก็ลงทั้ง TikTok นะครับ ยังไงก็ช่วยกดตามกด Subscribe ด้วยกดติดตามทางช่อง TikTok นะครับ สกายก็เพิ่งเล่นเหมือนกันไม่ค่อยเป็นนะครับ ก็พยายามทำ เพื่อจะแบ่งปันความรู้นะครับ แล้วก็หาคนดูเพิ่มนะครับ สู้ๆกันต่อไปครับ ขอบคุณครับที่รับชมงาน